อะไรวะ ไม่ตรงปกเลยอะ แต่งตัวก็เฉิมทำผมยังแก่อีกนี่ ปลอมตัวเลยปะเนี่ยทำไมในรูปดูดีอะใช้ AI แน่เลย
นี่ วิจารณ์กันขนาดนี้เลยเหรอ
เออก็พูดความจริงทั้งนั้นอะรับไม่ได้เลยไงเสียเวลาว่ะ เออไอแม็กเมื่อวานฉันเห็นแกเช็คอินแถวคาเฟ่อะแกไปทำอะไรวะ
ไปทำธุระ แล้วแกไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
ฉันก็ไปนัดเดทมาดิ
แล้วเป็นไงได้สารต่อไหม
ต่อบ้าต่อบอเลยล่ะไม่ตรงปกอย่างแรงเลย ในรูปสวยอย่างกับนางสาวไทยตัวจริงหน้าจืดแต่งตัวก็เชิมเหมือนป้าแก่ขายแกปิ้งอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เกินไปมั้ง
แกไม่เข้าใจหรอกปกติไม่มีสาวให้นัดเดทอะดิ
ทุกคนวันนี้ฉันพา MD ฝ่ายการตลาดคนใหม่มาแนะนำให้รู้จักจ้ะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณพลอยเขาทำงานเป๊ะมากเลยนะเว้ยแกทำงานช่วยเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
เออไม่ต้องมาบอกฉันหรอกนะ ผมเอาดาบแรกที่แก้มาให้ครับ
ทำไมมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอะคะ ตอนส่งแบบร่างมาก็ทำซะสวยเชียว แต่พอทำออกมาแล้ว ไม่ตรงปกอะ
เดี๋ยวจะมีแก้รายละเอียดอีกนิดหน่อยอะครับผมเลยเอามาให้คุณพลอยตรวจดูก่อน
ไม่ต้องตรวจก็ได้มั้ง ใครมองก็รู้ว่ามันไม่สวย
ครับ เดี๋ยวผมรีบเอาไปแก้ให้เลยครับ
เดี๋ยวฉัน request ใหม่ๆว่าฉันอยากได้แบบไหนบ้าง จะได้ไม่ต้องมี draft ที่3ที่4
ครับคุณพลอย
ทำไมร้านนี้รอหานานจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวส่งข้อมูลแต่ละแพลตฟอร์มให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ
เฮ้ยคุณพลอย
อ้าวมาเนื้อ มากินข้าวกันสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ คุณพลอยนั่งด้วยกันก่อนสิคะ
ทำไมมากินที่นี่อ่ะร้านนี้อร่อยเหรอ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ คุณพลอยยังไม่เคยมาทานใช่ไหมคะ
เคยมาค่ะ แต่คนที่นัดไว้เขาเท ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทาน
เออ คุณพลอยจะสั่งข้าวเลยไหมครับ เดี๋ยวผมเรียกให้
อ๋อ ได้ค่ะ
น้องครับสั่งอาหารไหมครับ
ฉันเคยบอกคุณไอซ์แล้วใช่ไหมคะว่าสไตล์นี้มันซ้ำ
แต่รูปแบบนี้มันเป็นที่นิยมอยู่นะครับ
ฉันทราบค่ะว่ามันเป็นไวรัล แต่ถ้ามันมากเกินไปมันก็จะดูเกลื่อน เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วงานพวกนี้มันก็ไม่ได้ดูจะใช้ความคิดสักเท่าไหร่ แค่เอาของคนอื่นมาดัดแปลง แล้วไหนล่ะคะความยูนิค
ครับ
มาเดือเดี๋ยวส่งข้อมูลหลังบ้านให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ส่วนแม็ก เดี๋ยวเข้าไปคุยกับฉันที่ห้องหน่อยนะ
คุณพลอยนี่เก่งเนาะไม่แปลกใจเลยอายุแค่เนี้ยได้เป็น MD แล้ว
อืม ก็จริง ดูเป็นมืออาชีพมากเลย
ออกมาตั้งนานแล้วยังรอรถอยู่อีกเหรอ
ครับ ผมกำลังจะเรียกรถพอดี
บ้านอยู่แถวเดอะมอลล์ใช่ไหม ขึ้นมาสิเดี๋ยวฉันไปส่ง ขึ้นมาเถอะนะประหยัดค่ารถได้ตั้งวันหนึ่ง
ครับ คุณพลอยครับ ผมแก้ดราฟให้ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้พรุ่งนี้
ไม่โกรธกันใช่ไหม ก็เวลาที่ฉันวิจารณ์งานของคุณอะ
ไม่เลยครับ ดีซะอีก ผมจะได้รู้ข้อบกพร่องของตัวเองและนำมาปรับปรุงครับ
จริงๆคุณเป็นคนมีฝีมือนะ แต่ต้องปรับเรื่องความรอบคอบอีกนิด แค่นี้ก็ perfect แล้ว
พลอยคุยสนุกจัง อยากเจอตัวจริงแล้วเนี่ย
ไรเดอร์คงขับซิ่ง อาหารเลอะเทอะหมดเลย
แบบนี้ต้องรายงานกดให้ดาวเดียวไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก ยังกินได้อยู่
พลอยนี่ใจดีจังเลยนะ ไอ้อะแพ้ทางคนใจดีแบบพลอยซะด้วย จะโทรคุยกันแบบนี้หรอ ขอวิดีโอคอลได้ไหม
ก็อยากนะ แต่โทรศัพท์กล้องเสียอะ
งั้นไม่เป็นไรครับ แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าน่ารัก งั้นเอาไว้ค่อยเจอกันก็ได้ ขอบคุณนะพลอยที่ให้กำลังใจ ไม่งั้นวันนี้ไอคงเฟลทั้งวันแน่ๆ
ไม่เป็นไรนะ งานมันก็ผิดพลาดกันได้ พลอยเอาใจช่วยนะ
เฮ้ย มีความรักเหรอวะ เป็นแฟนกันยัง
ก็ยังอ่ะ จะนัดเจอกันอยู่เนี่ย ฉันว่านะ เขาต้องน่ารักมากแน่ๆเลย เขาเป็นคนที่มีความคิดดีมากเลยนะเว้ย คุยด้วยแล้วสบายใจอ่ะ
ก็ดีแล้ว เจอคนที่เข้าใจกันอะว่าแต่สวยปะวะ
จากรูปก็สวยเลยแหละ
รูป เราไม่เคยวิดีโอคอลคุยกันเลยเหรอ
เขาบอกว่ากล้องโทรศัพท์เสีย เดี๋ยวนัดเจอกันเสาร์นี้แหละ
เออ ขอให้สมหวังแล้วกัน
ไอ้ ไอ้ รอในรถแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันขอโทรหาลูกค้าก่อน อืม แบบนี้แหละ สั่งผลิตได้เลย
เออคุณพลอยครับ เอากาแฟไหมครับ เดี๋ยวผมชงไปให้
ก็ดีนะ รบกวนหน่อยละกัน
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปให้ที่ห้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แหม เอาใจบอสเก่งจังเลยนะ คิดอะไรกับเขาปะเนี่ย
จะคุยเรื่องงานทำไมต้องนัดมาที่นี่ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องงานหรอกครับ แต่อยากจะคุยเรื่องวันนั้น ผมอยากขอโทษนะครับ ที่วันนั้นพูดจาไม่ดี และทำตัวไม่ดีใส่คุณ แต่พอผมได้มารู้จักคุณจริงๆ ทางนิสัย ทัศนคติ มันทำให้ผมได้รู้ว่า
ว่าอะไรคะ
คุณเป็นคนที่ผมชอบมาตั้งแต่ในแชทแล้วครับคุณพลอย ผมมาคิดดูแล้ว ผมชอบคุณจริงๆนะ ขอโอกาสให้ผมแก้ตัวได้ไหม
ฉันไม่ได้โกรธคุณแล้วค่ะคุณไอซ์ แต่ว่าฉันรับความรู้สึกดีๆของคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าฉันมีแฟนแล้ว นี่แหละค่ะแฟนฉัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลย
ก็ตั้งแต่วันที่ฉันถูกคุณเทอะค่ะ
ไม่ตรงปกเลยว่ะ แต่งตัวก็เชิมทำผมยังแก่อีก เสียเวลาว่ะ
คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
แล้วฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาทำงานที่เดียวกับพวกคุณ ก็เลยตกลงกันไว้ว่าจะแอบคบกันไปก่อน ขอบคุณนะคะพ่อยีราฟสุดหล่อ
เรียกอะไรแบบนั้น คนอื่นได้ยินเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด
ทำไมอ่ะก็นี่ห้องทำงานพลอยไม่มีใครได้ยินหรอกอยากอ้อนแฟนไม่ได้หรอ มันต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆที่ทำให้พลอยได้มาเจอแม็ก
เออแต่พลอยอย่าเพิ่งไปบอกใครเลยนะยังไม่อยากให้พลอยมีปัญหาพลอยก็เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นานเอง
ทำไมอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวทุกคนก็ต้องรู้นะ
เอาเป็นว่าตอนนี้คบกันแบบนี้ไปก่อนนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไว้อ้อนแฟนหลังเลิกงานก็ได้
จะให้เปิดตัวเลยเหรอ
อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครว่าอะไรแล้ว
ใช่ ไม่มีใครว่าหรอก เหมาะสมมันจะตาย ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาหาใหม่
ลุคนี้ก็เหมาะกับพลอยดีนะเนี่ย
วันนี้คุณพลอยสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ เนื่องในโอกาสอะไรหรือเปล่า
พอดีวันนี้มีคุยงานใหญ่อะค่ะ ก็เลยปรับลุคนิดหน่อย
ไม่นิดนะคะเนี่ย ที่แท้ก็สวยหลบในมาตลอด
อันนี้ชมใช่ไหมเนี่ย
ชมสิคะ
งั้นพลอยไปทำงานก่อนนะ
ก็ว่าทำไมรูปนี้ดูคุ้นๆ ที่แท้ก็รูปโปรไฟล์คุณพลอยเขานี่เอง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นรูป AI
อะไรเนี่ย ทำไมไม่ตรงปก โปรไฟล์ดูเหมือนจะเป็นหนุ่มหล่อแซ่บแต่พอดูตัวจริงแล้ว จืดชืดเหมือนไม่มีรสชาติอะไรเลยอะแล้วนี่มาเดทที่ร้านหรูแต่เสื้อผ้าไม่รู้จักรีด มาเดทนะคะไม่ใช่มาออกรบ
วันนี้แกมีเดทไม่ใช่หรอ แล้วทำไมคนนั้นเขาดูรีบกลับจังเลยล่ะ เราเป็นอะไรหรือเปล่า ดูซึมเลย
ฉันเพิ่งรู้ว่าการที่โดนตัดสินตัวตนจากคนที่ยังไม่รู้จักกันดี มันเจ็บยิ่งกว่าการโดนบูลลี่อีกว่ะ เฟลสุดๆไปเลยอะ